มันก็มันก็ออกมาสูงเห็นไหม
ไหนคุณยาย
นี่ ตัดนี่สูงแบบนี้พอมันโผล่มาก็มันก็สูงนี่
อ๋อเขาตัดสูงไปเนาะ
ถ้าเรา จ้ะถ้าเราตัดเตี้ยๆมันก็ออกเตี้ยๆมันก็ไม่นั่น
ครับผม อันนี้คือตัดไม่ดี
จ้ะ จ้ะนี่ตัดไม่ดีที่มันโผล่ตรงนี้จ้ะ
ตัดสูงไป อ๋อ ตัดให้ดีต้องตัดขนาดไหนครับคุณยายโชว์สักอันหนึ่งดิ
นี่ตัดแบบ
อ่าดูคุณยายนะ จะตัดให้ดูนะผู้ชมครับ
<laughs>
ของแท้
โอ้โชว์ยางเนาะ
ของแท้นะครับ <laughs> อ่า
นี่ตัดเตี้ยๆ
อ่า
เตี้ยกว่านี้อู้มีดกับกระบัดโอ้เนี่ยมันมุด
มีดไม่คมอืม
ไม่คมไม่ได้เอาผมโตว่าไว้ให้หลาน
เขาว่ามีดเนี่ยกลัวสามีนะ ไม่ต้องเอาคมๆนะ
แต่ยมไม่ได้เฮียนเปลือกเม็ดมุดครั้งเต้
อ่า ครับผม ตัดประมาณนี้นะคุณยายเนาะ
จ่าพนะตัด
ครับขายทำไม
จ้า
ในเมื่อมันกินดีขนาดนี้
จ้า
อันนี้คืออ้วนแบบ
<laughs>
สุดๆเลยนะคุณยายนะ
จ้า จ้า
ระหว่างไอ้ชาโลเล่กับไอ้บรามันตัวสีดำตัวนั้น แล้วก็ไอ้วัวพื้นบ้านนี่อันไหนกินง่ายที่สุด
อันนี้กินง่ายที่สุด
รู้ยังไงว่า
จุงจุงให้กิน ยาอะไรกินเรียบเลยนี่
ตัวนี้นะ
จ้า
พื้นบ้านนะ
จ้า
กินง่าย
จ้านู่นอ่ะอ่ะมีซอสก็กินง่ายแต่ตัวตัวตัวดำนี่กินไม่ค่อยดี
กินไม่ค่อยดี
จะบอยจะบอย
กิน
กินยาอืมเยอะก็กินจะบอย
<laughs> กินจะใบจะใบกินนิดๆหน่อยๆเนาะหลอมหลอมแหลมแหลม
จ้าจ้าจ้า
ไอชาเล่ก็กินพอสมควรแต่ถ้าเป็นวัวพื้นบ้านนี่กินดีมาก
อืม จ้า กินดีมากเลย
อืม
ถึงว่ารู้แต่เครื่องเมนโกนหน่อย
ครับผม สวัสดีครับคุณยาย
จ้า
คุณยายชื่ออะไรครับ
ชื่อสวยจ้ะ
ชื่อสวย
สวัย
สวย
ปริหะจินดา
ครับผม คุณยายเลี้ยงวัวสายพันธุ์อะไรบ้างครับนี่
โอ้เด้งใส่โอ้ยเต้ยายมสกลูเจ๊
อันนี้น่าจะเป็นชาเล่นะ
จ้า
อันนั้นน่าจะเป็นวากิว
จ้าโกนเวีย
ครับผม เลี้ยงง่ายไหมครับวัวคุณยาย
เต้ก็มันเลี้ยงมันหยาบล่ะ
ไม่ยาก
จ้า
ให้กินอะไรบ้างครับ
โย กินฟางกับกินกินยานี่นะ
แค่นั้น
จ้า
เคยซื้ออะไรให้กินไหม
เมื่อก่อนซื้อซื้อกันตัวให้กิน
ซื้อรำ
จ้า
ทุกวันนี้แหละครับ
หยุดแล้ว
ทำไมถึงหยุดครับคุณยาย
ไม่มีตังค์
อ๋อ
จ้า
ทำไมเมื่อก่อนถึงได้ซื้อล่ะครับคุณยาย
เมื่อก่อนมันมีมั่งเนาะเนี่ยแบบเงินสูงอายุมาก็ซื้อทีละถุงมาก็
อ๋อ
ผสมไอ้บางทีก็หัวอาหารสักถุงหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย
ครับผม
นานๆ
ให้กินที
อืม จ้า
คือตอนนั้นพอทำได้
พอ พอพอได้จ้ะ
พอซื้อให้กินได้
จ้าแต่ทุกวัน
ครับผม
ทุกวันไม่มีแล้ว
ตามสภาพเลย
จ้าให้กินธรรมดา
ครับผม อืม เห็นคุณยายบอกว่าให้กินแบบธรรมชาติเนาะ
จ้า
หญ้ากับฟาง
จ้า
มันอยู่ได้ไหมครับคุณยายวัว
จ้านี่มือนี่เนี่ยก็ไรวิสกวมเนาะ
ครับผม
อืม
แต่ว่าตอนนี้ก็พอใช้ได้นะ
จ้าก็
อันนี้เพิ่งเอาเข้าคอกใช่ไหมครับ
จ้าเพิ่งเอาก็จะตัดยานี่
เมื่อกี้คุณยายเอาไปผูกข้างนอก
จ้าเพิ่งนี่แถวนี้ไง
อ๋อ ที่โล่งๆตรงนั้นนะครับคุณยาย
จ้าจ้า
ทำไมต้องเอาวัวไปผูกข้างนอกครับคุณยาย
ที่ ก็มันไม่มียาวันนี้
คือเราไม่มีหญ้าก็เลยต้องเอาวัวไปผูกข้างนอก
จ้า จ้าให้มันกินมั่ง
ครับผม ให้เขาได้เดินยืดเส้นยืดสาย
จ้า
ครับผม
จ้า
โอ้แต่ว่ามันสภาพดีนะคุณยายเนาะ
ผม
อันนี้จะผอม
<laughs>
มันผอมตรงไหนครับคุณยาย
นอนมือจะอัง
มันนี่ อือหือ มันอ้วนมากนะคุณยายเนี่ย
นี่หนู
ครับผม ถ้าคุณยายบอกว่าผอมนี่วัวที่อื่นนี่ขี้เหร่เลยนะคุณยายนะ
เออ นี่นี่นี่พี่พี่นี่น้อง โอ้ห่างกันมากเลย
อันนี้คือแม่
ไม่นี่แม่นี่ลูกนี่ลูกคนคนที่คนที่หนึ่งคนที่สอง
อ่า อันนี้คือแม่อยู่ตรงกลาง
จ้า
ผสม
ลูกมัน
ได้เป็นวัวตัวนั้นนะ ผสมบรามันใช่ไหม
จ้า จ้า
ครับผม แล้วก็เอาแม่มาผสมชาโลเล่ได้เป็นลูกตัวนี้
จ้า
ทำไมถึงผสมแตกต่างกัน
นุยนุยบันทา อันนี้ก็ได้คนี่เองแรงน้ำมันหมกไม่รู้เป็นยังไงถึงมาดำ
<laughs> ผสมตัวหรือผสมหลอด
โหลดกี่ไอ
คุณยายครับ อันนี้วัวพื้นบ้านนะ
จ้าจ้าจ้าใช่
ทำไมมันอ้วนอย่างเงี้ย
โอ้ อ้วน
อ้วนมาก
เนี่ยสงสัยจะ คือโอ้ยเกิดเกิดโอ้ย เป็นหมันอ่ะเออสงสัยบ่สงสัยแต่
เป็นหมันใช่ไหม มันเคยมีลูกมาก่อนไหม
มีมีเคยมี
แล้วมันเคยอ้วนแบบนี้มาก่อนไหม
อ้วนอ้วน
อ้วนแบบนี้มาก่อนเลย
ไม่ไม่จ้า โอ้เอานะ
ทำไมมันถึงอ้วนขนาดนี้ครับคุณยาย
หนูเฮ้ยบันทายายก็มันดิ่งตรงท่ามันเมียนไหนเออไหน เจ็บก็เรียมเจ็บมันเจ็บตี
ครับผม
ไม่ไม่มี
คือคุณยายก็ไม่รู้เหมือนกันนะ ว่ามันจะอ้วนทำไมถึงอ้วนในขนาดนี้ใช่ไหม
จ้า จ้ามากีทาให้ให้ล่วงดูในตากว่าโอ้จะไปไปล่วงไปสงสารมัน
อ๋อ
ไม่มีก็ไม่มีไป
ครับผม
บุญอานะนี่ซีอาขึ้นกีทาทางนู้นยมทาเออลวกตุตุสันมือสันไทยใจ
อ่ะคุณยาย คือเขาบอกว่าให้ขาย คุณยายบอกว่าจะขายทำไม
จ้า จ้า
ในเมื่อมันกินดีขนาดนี้ <laughs> อันนี้คืออ้วนแบบ
จ้า
สุดๆเลยนะคุณยายนะ
จ้า จ้า
ระหว่างไอ้ชาโลเล่กับไอ้บรามันตัวสีดำตัวนั้น แล้วก็ไอ้วัวพื้นบ้านนี่ อันไหนกินง่ายที่สุด
อันนี้กินง่ายที่สุด
รู้ยังไงว่า
จุงจุงให้กิน ยาอะไรกินเรียบเลยนี่
ตัวนี้นะ
จ้า
พื้นบ้านนะ
จ้า
กินง่าย
จ้านู่นอ่าอ่ามีซอสก็กินง่ายแต่ตัวตัวตัวดำนี่กินไม่ค่อยดี
กินไม่ค่อยดี
จะบอยจะบอย
กิน
กินยาอืมเยอะก็กินจะบอย
<laughs> กินจะใบจะใบกินนิดๆหน่อยๆเนาะหลอมหลอมแหลมแหลม
จ้าจ้าจ้า
ไอชาเล่ก็กินพอสมควรแต่ถ้าเป็นวัวพื้นบ้านนี่กินดีมาก
อืม จ้า กินดีมากเลย
อืม
ถึงว่ารู้แต่เครื่องเมียนโกนหน่อย
ครับผม เขาเคยให้ลูกมาแล้วเนาะ
มีแล้ว
อ๋อ แล้วทำไมถึงได้เลี้ยงวัวพื้นบ้านครับคุณยาย
ก็เมื่อก่อนไม่รู้ไล่กันไปไล่กันมา
อ๋อ อันนี้คือเป็นวัวที่เราแลกมา
จ้า
ครับผม
ซื้อเข้ามาเคยก็ไล่เมื่อก่อนมันมีตัวผู้เนาะ
อืม ครับผม
แล้วไปไล่ตัวเมียมา
อ๋อ ใช้วิธีการแลกวัว
จ้า
ก็คือเอาตัวผู้ไปแลกเอาตัวเมียมาอ๋อ
ตัวเมียมามีลูกหลายตัวแล้วแต่อย่างนี้มืออยู่หลัง
ครับ ครับผม
นี้
อืม
เลยเดสเกลันไป
<laughs> แล้วกระสอบตัวนี้คุณยายแขวนไว้ทำไมครับนี่
นอตู้ไอ้ แมลงวันไอ้ทอง
อ๋อ ไล่แมลงวัน มันช่วยได้ไหมครับคุณยาย
อะไร เออช่วยได้ให้
ช่วยได้จริงๆใช่ไหม
จ้าก็เรียนนี้ก็
อ๋อ
ยุงอะไรมันกัดมันเนาะ
ครับผมแล้วคุณยายได้จุดไฟไล่ยุงบ้างไหมครับนี่
อืม นี่ แต่ไม่เคยจุดหรอกมีแต่ไฟเปิดเนี่ย
ไฟไล่ยุงนะมันช่วยได้จริงๆไหมครับคุณยาย
จ้า โอ้ไม่รู้หรอกไอ้อย่างนั้น
อื
<laughs> ก็ไม่ได้ค่อยออกมาดูกลางคืนแล้ว
ม ครับผมแต่ว่าคอกวัวของคุณยายแห้งเลยนะ
อืม แต่แห้งเอง
ครับผมใช้ได้เลย
เออนี่เลย
ได้เอาขี้วัวไปใช้ประโยชน์อะไรบ้างไหมครับ
โอ้ขายให้ตะโรดหมด
ขี้วัวนะ
จ้าก็ ยายไม่มีนานุ
อ่า
ไม่มีที่นาที่อะไรเอาขี้วัวไปใส่
ครับผม
ก็ต้องขายถ้าไม่ขายก็มันเยอะแยะเลย
ถุงละเท่าไหร่ครับคุณยาย
ไม่ขายเป็นไอ้นี่คอกเลยอันนี้พันห้าจ้าอันนี้พันห้าอันนี้พันหนึ่ง
เหมายกคอกเลย อ่า อ๋อขุดเท่าไหร่ก็ขุดไปเลย
ขุดไปเลยช่วยขุดเขาอีกตาโอ้ตาขยันนะ
<laughs> โอ้ อืม
อืม
คอกนั้นพันห้านะ
จ้า
คอกนี้หนึ่งพันอืมไม่ต้องขายวัวแล้วขายขี้วัวแทน
<laughs> มันมี ไม่มีวัวขายแล้ว
คิดว่าเลี้ยงวัวกำไรหรือขาดทุน
ขาดทุน เนาะก็เมื่อก่อนเมื่อก่อนตัวแค่นี้เกือบได้แล้วสองหมื่น
ไหนตัวขนาดไหน
ทุกวัน เนี่ยนี่
ไอตัวเล็กๆตัวนั้นนะ
จ้ะทุกวันไม่ได้แล้ว ทุกวันไม่ได้แล้วทุกวัน
ทุกวันได้เท่าไหร่ครับคุณยาย
โอ้ไม่รู้ไม่ไม่เคยได้ขายไม่มีวัวขาย
อ๋อ ครับผมแต่ว่าเมื่อก่อนราคาดีมาก
อืม จ้าจ้า
ครับผม
เมื่อก่อนปีสองปีก็ได้ขายแล้วตัวหนึ่ง
อืม
สองหมื่นเนาะ
ครับผม
ทุกวันนี้โห
ระหว่างวัวพื้นบ้านกับวัวสายพันธุ์เนี้ยอันไหนเลี้ยงง่ายกว่ากัน
ไม่รู้ ไอ้นี่เนี่ยเลี้ยงไง
แล้วคิดยังไงถึงมาเลี้ยงตัวนี้ครับคุณยาย
แล้วก็ไอ้นี่มันมีก่อนไอ้นี่มันมีก่อนตัวนี้อีกนี่ตัวกันน่าจะ
ไอชาเล่เนี้ย
จ้า
ได้มายังไงครับคุณยายซื้อมา
ก็ ตายายให้มา <laughs> ไม่มาก่อน
อ๋อก็เลยได้เลี้ยงมา
ก็ต่อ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 จ้าอันนี้ก็
ครับผม
นั่นออกแล้วก็
อืม
มีกระตัวเล็กก็มีลูกก็เก็บไว้อีกตัวหนึ่ง
ครับผมแสดงว่าเราเริ่มต้นที่ชาโลเล่แต่พอได้โอกาสเอาวัวที่เราเป็นวัวตัวผู้ไปแลกวัวพื้นบ้านมา
จ้า จ้า
รู้สึกว่าวัวพื้นบ้านจะเลี้ยงง่ายกว่ากินง่ายกว่า
ง่าย ง่าย
อันนี้คือหญ้าของคุณยายนะ
บ้านอยู่ตรงนี้ ยาของคุณยายแต่ที่ของคนอื่น
<laughs> นี่ของคนอื่น เป็นหญ้าเนเปีย
ยายโมกัดสมายายคือแต่กัดแต่สมเอ้ยยายนู้
ทำไมครับคุณยาย
นี่เคยได้สม
ไม่ราบ
นี่
ทำไมต้องตัดออกครับคุณยาย
เริ่มหมดเกิน มาสุเทวีบุกเลย
<laughs>
เจ็บใหญ่ ในบ่แม่กี่โจดความเนี่ยกี่โมประตูนี่เกิด
ครับผม
เออเคยเห็นที่ไหนนี่
อ๋อคุณยายคุณคุณยายเริ่มคุ้นๆผมแล้วนะ
ทำ
อันนี้คือหญ้าเนเปียนะคุณยาย
อุ้ย เอ
ต้องไปบดต้องไปอะไรอีกไหมนี่
บทให้
ใครบด
นู่นเนาะหลาน
อ๋อมีหลานช่วยแต่ว่าคุณยายเป็นคนตัดนะ
จ้า จ้า
ครับผม
มันบางทีก็มัน ช่วยตัดมั่งบางทีก็ไปเรียนยายก็ตัดคนเดียวก็
อืม บดคนเดียว
บทคนเดียวจ้า
ตอนนี้คุณยายอายุเท่าไหร่แล้วครับนี่
โอ้ย เท่าไรแล้วเกือบเจ็ดสิบแล้ว
เกือบเจ็ดสิบแล้วนะ
เกือบแล้วเท่ากับพวกยายตุ๊ยายอะไรนั่นแหละ
ครับผม
โอ้เจริญ
คุณยายครับเลี้ยงวัวนี่เลี้ยงยากไหม
ยากแต่บทสันตะข้าไม่มีลูกมีหลาน
ทำไมถึงว่าอย่างนั้นครับคุณยาย
เนาะจ้างวิซี่เล่งวิซี่คลักนะ
อ๋อ
ลูกสมัยยืงไปเดิม
คือเมื่อก่อนนี่เลี้ยง
เนาะ
เมื่อก่อนนี่เลี้ยงง่ายเนาะ
จ้า
เมื่อก่อนนี่เราผูกปล่อย
ผูกเออทั้งบัวทั้งควาย ที่สมัยพ่อแม่อยู่
ครับผมแต่ทุกวันนี้แหละครับคุณยาย
เออ ทุกวันแย่ต้องผูกหมด
อืม
เมื่อก่อนเคยตะบะผูกโอ้ยโน
ครับครับผมเมื่อก่อนนี้อิสระเสรีเลย
ไปไหน จ้าเต้านาก็เต้าบาน
ครับผม
ยายกาบสมาโอ้ยยายก็กาบไปหน้าไปในสมา
อืม
เลยมันก็มันก็ออกมาสูงเห็นไหม
ไหนคุณยาย
นี่ ตัดนี่สูงแบบนี้พอมันโผล่มาก็มันก็สูงนี่
อ๋อเขาตัดสูงไปเนาะ
ถ้าเรา จ้าถ้าเราตัดเตี้ยๆมันก็ออกเตี้ยๆมันก็ไม่นั่น
ครับผมอันนี้คือตัดไม่ดี
จ้า จ้านี่ตัดไม่ดีที่มันโผล่ตรงนี้จ้า
ตัดสูงไป อ๋อตัดให้ดีต้องตัดขนาดไหนครับคุณยายโชว์สักอันหนึ่งดิ
นี่ตัดแบบ
อ่าดูคุณยายนะจะตัดให้ดูนะผู้ชมครับ
<laughs>
ของแท้
โอ้โชว์อย่างเนาะ
ของแท้นะครับ <laughs> อ่าอ่า
นี่ตัดเตี้ยๆเตี้ยกว่านี้อู้มีดกับกระบัดโอ้ยมันมุด
มีดมีคมอืม
ไม่คมไม่ได้เอาผมโตว่าไม่ให้หลาน
เขาว่ามีดเนี่ยกลัวสามีนะไม่ต้องเอาคมๆนะ
แต่ยมไม่ได้เพี้ยนเปลือกเม็ดมุดคลั่งเต้
อ่า ครับผม ตัดประมาณนี้นะคุณยายเนาะ
จ่าพนะตัด
ครับผม
โยจะออกอากาศเด้อ
ครับผมคุณยายว่าเอาออกอากาศด้วยนะ
ไปไกล ใน
<laughs> คุณยายครับวัวของคุณยายเนี่ย ถ้ากินแค่หญ้ากับฟางนี่ ผมว่าพอนะ ถูกต้องไหมครับ
จ้าเมียนไปหน่อย ก็แค่ปรังแค่โอ้ยก็จ้องเด้อแต่จ้องนู่นเทวนู่นนู่นเทวสุกละตัวนกละ
อืม ครับผม
จ้าไปหน่อยอืม
คุณยายเคยซื้อของแพงๆมาเลี้ยงไหมครับ
ไม่เคยซื้อวัวเลย มีแต่มีแต่พอลูกมายายก็ขายลูกเอาเงินใช้มั่งอืม
อืม
แต่ไม่เคยซื้อมา
เคยซื้อแพงๆมาเลี้ยงไหม
อืมนี่บ้าน
เป็นยังไงบ้างครับคุณยาย
ตะมอม บ้านตะมอมเนี่ยเคยซื้อมาเลี้ยงยายไม่เคยซื้อเลย
อืม คุณยายครับเวลาวัวไม่สบายนี่สังเกตอาการยังไงบ้างครับ
วัวมันเคยเมียนมันสบาย
ของคุณยายนะ
เออ
สุขภาพดีตลอด
จ้า
ไม่เคยป่วย
เต็มเครื่องกระโอย
อืมแสดงว่าการที่คุณยายเอาวัวมาผูกข้างนอกนี่เป็นเรื่องดีจริงๆเลยใช่ไหม
เจอได้ยิน ได้ยิน ได้ยินเชียร์หรือไม่เชียร์
คุณยายบอกว่าไม่รู้ดีหรือไม่ดีเนาะแต่ว่ามันไม่เคยป่วยเนาะ
เออเนาะ จ้า
เพราะว่าเราเอาออกมาข้างนอกเนาะ
จ้า
ของคนอื่นนี่เขาขังคอกตลอดเลยใช่ไหมครับ
ตีได้พงนี้ยังบีดอะไรก็แจ้งได้แต่ใหญ่ใช่ไหม
อ๋อ
ไม่มีอะไรหรอกพวกยายตรงนี้สองคนเนี่ย
ครับผม
อืม
คนที่เขาเลี้ยงวัวขาดทุนขาดทุนนี่เป็นเพราะอะไรครับคุณยาย
โอ้ยไม่รู้หรอกไอ้นั่น ยายก็ไม่รู้เหมือนกัน
คุณยายซีเรียสเรื่องราคาไหม
ซีเรียสอะไร
ซีเรียส
ซีเรียสแบบไหนยายก็
ซีเรียสก็คือเหมือนกับว่าคาดหวังกังวลกับราคา
เออได้เจ๊ใส่
หรือว่าไม่เป็นไรเราเลี้ยงแบบธรรมชาติเท่าไหร่ก็ได้
จ้า